CallmeKhao.
สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ 10:14 นาทีแล้ว เราจะมาลง ยืนยันสิทธิ์ TCAS กันนะครับที่เราได้ ก็เราจะเลือก ใน อันนี้นะครับยืนยันสิทธิ์ใน กดยืนยันไปแล้ว โอเคก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวพอแค่นี้ครับ เสียงวันนี้เพิ่งตื่น โอเคครับตอนนี้สวัสดีครับตอนนี้นะครับเราก็มีข่าวดีมาบอกครับเราติดมหาวิทยาลัยศิลปากรคณะศึกษาศาสตร์โครงการสืบสานภาษาไทย แล้วก็หลักสูตรศึกษาศาสตร์บัณฑิตครับสาขาวิชาภาษาไทยนั่นเองนะ ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะทำคลิปภาษาไทยต่อไปเรื่อยๆแหละ นะ วันนี้จะมาพูดถึงการสัมภาษณ์แบบออนไลน์กันบ้างครับที่ผ่านมาเนี่ยการสัมภาษณ์แบบออนไลน์ก็จะมีทั้ง Zoom ทั้ง Meet ทั้ง LINE ใช่ไหมแต่เราเนี่ยตอนแรกโดน Zoom แล้ว เพื่อนเพื่อนหลายๆคนในกลุ่มสัมภาษณ์นะครับมีปัญหาครู อาจารย์ที่สัมภาษณ์เราเนี่ยก็เลยเปลี่ยนเป็น LINE แทนนะครับก็ให้เข้าไป ผู้ถูกสัมภาษณ์เนี่ยเข้าไป1คนครับแล้วก็ผู้สัมภาษณ์เนี่ยมีทั้งหมด3คนมีอาจารย์อยู่3ท่านนั่นเองนะ เข้าไปถึงเนี่ย ก็ถ้า LINE เนี่ยมันจะมีพื้นหลังนะเราก็อันนี้ประสบการณ์เรานะ เราตั้งพื้นหลังไว้ตอนเราเรียนออนไลน์ตอนม.6 เราลืมเปลี่ยนเพราะว่าไม่ได้ใช้นานนะครับ ก็ ตกใจหน่อยเพราะว่าตอนแรกเตรียมตัวผ่านทางซูมไว้ก่อนนะ เราก็ต้องมีการเตรียมตัวเตรียมคำถามที่คิดว่าน่าจะถามนะครับแต่เดี๋ยวก่อน ครับคนที่กำลังจะหยิบปากกามาจดอย่าพึ่งนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะ ทำเอกสารไว้ให้ข้างล่างครับ แล้วก็เอามาใช้ประกอบในการซ้อมสัมภาษณ์ตัวเองนะครับ
A few moments later.
มาต่อกันดีกว่าครับ ตอนเราเข้าไปก็จะ ให้แนะนำตัวคำถามเนี้ยเจอบ่อย เราก็ให้แนะนำตัว ชื่ออะไรบอกความสามารถพิเศษ อาจารย์ก็จะให้เรามีความสามารถพิเศษอะไรก็จะให้โชว์ตรงนั้นออกมาครับ หลังจากที่โชว์เสร็จ ในคณะของเรานะครับ ก็จะมาถามถึงเรื่องวรรณคดี ว่าชอบวรรณคดีเรื่องอะไรทำไมถึงชอบอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ละคนรวมถึงผมเนี่ยก็จะมีความชอบที่ไม่เหมือนกัน ใช่ไหมเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องไปเตรียมตัวมาครับอาจารย์ก็จะถามต่างๆ แล้วก็ ปกติทุกคนจะเคยได้ยินแต่มีอะไรอยากจะถามอาจารย์ไหมที่ส่วนใหญ่จะเจอกันใช่ไหมแต่ผมเจอมีอะไรอยากจะบอกอาจารย์ไหมผมก็จะบอกความรู้สึกของผมทั้งหมดนะครับ ตั้งแต่ รอประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิสัมภาษณ์ดีใจแค่ไหนอะไรเนี่ยเคยมา Open House อย่างนี้นะครับ เราแสดงความเป็นตัวตนของเรา แล้วก็ความมีไหวพริบความจริงใจของเราออกไป อาจารย์ก็จะเห็นครับ แล้วก็ผ่านการสัมภาษณ์นั่นเองครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็มาแชร์ประสบการณ์ที่เล็กๆแค่นี้นะครับ แต่ถ้า part ต่อไปเราอาจจะมี แนวทางการตอบแนวทางการคำถามสัมภาษณ์ยอดฮิตนะครับยังไงก็อย่าลืมติดตามมาด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ทุกคนมีคำถามหนึ่งนะครับว่าถ้าไม่ติดที่นี่ ไม่ติดในรอบนี้จะทำยังไงทุกคนก็ต้องเตรียมตัวกับคำตอบให้ดีๆครับเราต้องแสดงความมั่นใจในคำตอบของเรานะครับ ว่าเราจะต้องได้เรียนที่นี่นะครับ <laughs> โอเค